สิบสาม โรคร้ายที่มากับความเครียด หนึ่ง โรคระบบทางเดินอาหาร ตั้งแต่ปากจนถึงลำไส้เราเลยนะครับ เวลาเราเครียดมากๆ ร่างกายจะหลั่งสารแคทิโคลามีนออกมามาก กระตุ้นให้ร่างกายมีการหลั่งกรดในกระเพาะออกมาเยอะ หลั่งน้ำย่อยออกมาเยอะ ทำให้ลำไส้มีความแปรปรวน มีการทำงานมากผิดปกติ สอง โรคปวดศีรษะไมเกรน อันนี้พบบ่อยครับ เวลาที่เครียดมากๆ หลายๆคนก็จะมีอาการปวดศีรษะ ปวดกระทั่งเป็นเหมือนไมเกรน สาม โรคปวดหลัง ปวดเมื่อยตามตัว อันนี้พบบ่อยสำหรับคนที่เครียดนะครับ สี่ โรคความดันโลหิตสูง อันนี้พบบ่อยเช่นกัน เวลาเครียดมากๆเนี่ย ความดันโลหิตก็จะสูงขึ้น เนื่องจากร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยให้ความดันมันสูงขึ้นไป ให้หัวใจบีบเต้นแรงขึ้น เส้นเลือดมีการหดตัวมากขึ้น ความดันก็เลยสูงขึ้นครับ ห้า โรคหลอดเลือดสมอง เป็นโรคที่มีสาเหตุจากความเครียด คล้ายๆเช่นเดียวกับความดันโลหิตสูง หก โรคหัวใจ โรคหัวใจเวลาเราเครียดมากๆเนี่ยหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้น จะส่งผลให้เกิดโรคหัวใจตามมาได้ครับ เจ็ด ตับอักเสบจากการติดสุรา หมายความว่าคนที่เครียดมากๆ โดยเฉพาะคุณผู้ชาย เวลาเครียดมากๆชอบไปดื่มเหล้า กินเหล้ามากๆ ก็จะติดสุราและทำให้เกิดภาวะตับอักเสบและตับแข็งตามมาได้ครับ แปด โรคถุงลมโป่งพองจากการติดบุหรี่ หมายความว่าคนที่เครียดมากๆ โดยเฉพาะคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็เหมือนกัน แล้วไปติดบุหรี่ สูบบ่อยๆ สูบนานๆ ก็จะเสี่ยงต่อการเป็นถุงลมโป่งพองในอนาคต เก้า โรคภูมิแพ้ สิบ โรคหอบหืด สิบเอ็ด โรคภูมิคุ้มกันต่ำลง อันนี้มีสาเหตุใกล้เคียงกันครับ คือเวลาเราเครียดมากๆ ร่างกายเราจะมีภาวะเมตาบอลิซึมที่เปลี่ยนแปลงไป ระบบการสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆ ก็จะลดน้อยลง ทำให้อาการภูมิแพ้เป็นมากขึ้น อาการหอบหืดก็เป็นมากขึ้นด้วยนะครับ สิบสอง เป็นหวัดง่าย มีสาเหตุมาจากการที่เครียดมากๆ ภูมิต้านทานลดต่ำลง เราก็เลยเป็นหวัดง่าย และสุดท้าย สิบสาม คือมะเร็ง อันนี้มีผลงานวิจัยทางการแพทย์ ยืนยันมาแล้วครับว่าถ้าเราเครียดมากๆ เครียดติดต่อกันเป็นเวลานานหลายหลายปี มีโอกาสที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็งได้มากมายหลายอวัยวะเลยนะครับ สรุปก็คือเวลาที่ร่างกายเราเครียดมากๆ ระบบต่างๆในร่างกายเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป ฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนความเครียดต่างๆ โดยเฉพาะฮอร์โมนแคทิโคลามีนหลั่งออกมาเยอะมากผิดปกติ ก็เลยมีโรคต่างๆมากมายหลายโรคเหมือนที่หมอได้กล่าวไปแล้วนะครับ